นี่รอบสุดท้ายใช่ไหมฮะ
จริงผมอันนี้ผมไม่รู้อะ
จริงเหรอ
จริงเหรอคุณแต่คุณหนีมันได้นะ
อ๋อพี่กัน
ผมรู้แค่ว่าเกี่ยวกับอวัยวะแต่ผมไม่รู้ว่าคืออะไร
อ่า
อวัยวะไหน
เร็วๆมา
อ่าผมว่า
คุณนึกถึงอวัยวะไหน
เฮ้ยเราอย่าไปช่วยพี่กันอย่าไปช่วยพี่กัน
อุ้ย
นี่นะเหมือนเมื่อกี้องลีถามว่าปวดอะไรด้วยนะ
อ่าค่อยๆค่อยๆนึกค่อยๆนึกให้เวลาให้เวลา
แต่คนเรามันปวดได้หลายอย่างอะฮะ
อ่าฮะ
ปวดตูดไหมปวดตูด
มันแบบมันสามารถปวดแบบร่างกายก็ได้หรือจะปวดด้วยอากัปกิริยาก็ได้
อ่า อ่าถูกอ่ะผมผมช่วยนิดนึง
อุ้ย
ถึงแม้ว่าพี่จะไม่ช่วยผมก็ตามตะเกีย
แต่ผมก็ช่วยอยู่นะช่วยนิดเดียว
ตะกี้ตะกี้ที่บอกว่าพี่ชอบเต้นพี่ลงมาเต้นนี่ใช่ไหม
เออเต้น
ที่เต้น B-boy windmill อ่ะ
เต้นจีบอยอ่ะ
เต้น G-boy อ่ะ
อ๋อ
แล้วอ่ะ
ผมผมเดาเลยผมเดาคำคำแรกแล้วกันคิดว่าเซนส์แรกน่าจะใช่
อ่า
หลังครับ
ไอ้กรีดแบบเนี้ยผมโดนหลอกมาแล้วพี่
สองพยางค์
ฮะ
สองพยางค์
สามพยางค์
อ่าใจดีมากอันนี้ใจดีมาก
สองพยางค์เหรอ
สองพยางค์
สองพยางค์
สามสามเชื่อเลย
แววตาคุณมีในตาแค้นมากเห็นน้ำในตาของคุณแล้ว
นี่มันเงาแค้นชัดๆ
อันนี้สองพยางค์จริงเหรอฮะ
สองสองสอง
สองจริงๆพี่กัน
อ่าสองจริงๆ user บอกสอง
แล้วสรุปหลังนี่ใช่ไหมฮะผมเริ่มงงจริงเหรอ
อ่ะลอง
อ่า
ยังไงดีครับพี่ชาย
สามสอง
และคำตอบของคุณคือ
หนึ่งคันอะไรคันอะไรเร็ว
เอาเร็ว
มามามา
หนึ่งสองคัน
สองสาม
คันอะไรคันหลัง
หลังหลัง
อ่ะเริ่มหนึ่งสองสามคำตอบคือ
เอ่อหลังแหวน
อะไรนะอะไรนะหลังแหวน
ผมมาเวชีกเลยผมนึกไม่ออกฮะคำอะไรที่เกี่ยวกับหลังฮะ
เอาเลยมา
อ่าอ่า
โอ้ยแฟนเมื่อกี้ยูเซฟบอกโอ้โห
อ่ะอ่ะเฮ้ยนั่นเนี่ยมาแล้วนะเขาใบ้นะตะเกีย
เออ
อืม
โอ้
มาตอบเลยตอบเลยมามามา
อ่ะมามาอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสามอ้าวเมื่อย
โอ้ย
มา
โอ้ย
เอ้ยทำไม
อ่ะหนึ่งสองสาม
ปวดหลังอะฮะปวดหลังเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยืนยันไหมครับยืนยันไหม
เออต้องต้องนั่งยันยืนยันแล้วครับตอนนี้ปวดหลังก็ได้
พี่การยัง
และคำตอบที่พี่การตอบก็คือคำว่า
ครับปวดหลังก็ได้ครับ ปวดปวดหลังฮะ
ปวดหลังนะครับเป็นคำตอบที่
ไม่พูดสมาร์ทวันดีกว่าเดี๋ยวเขิน
ถูกต้องนะครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ไม่เราพูดไปแล้วด้วยนะว่าปวดปวดอะไรสักอย่างแล้วเปลี่ยนไปเป็นตอบหลัง
ปวดปวด
หลังแหวน
ต่อไป